เรื่องต่อไปนะครับผมจะพาไปดูแมลงสาบดูเบียครับซึ่งเป็นแมลงสาบที่ฮอตมากๆเพราะว่าบางคนนะฮะซื้อเฉพาะแมลงสาบตัวผู้ไปเป็นนายแบบถ่ายโฆษณาครับ นี่เลยครับหน้าตาของแมลงสาบนายแบบพันธุ์ดูเบียที่ลูกค้าบางคนซื้อไปเป็นอาหารสัตว์บางคนซื้อเฉพาะตัวผู้ไปถ่ายโฆษณาน้องจ๋าคือสาวใจกล้าที่เลี้ยงแมลงสาบดูเบียขายมาได้เกือบ2ปีช่วงที่ขายดีทำรายได้สูงถึงเดือนละ 40,000 บาทเราไปคุยกับน้องจ๋ากันเลยครับ สวัสดีครับน้องจ๋าครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องจ๋านะคะ หรือว่าภัทราวดีเบ้าจันทึกค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของเพจแมลงสาบดูเบียฟาร์มภัทราค่ะ
น้องจ๋าขายแมลงสาบดูเบียตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยเริ่มต้นขายได้ยังไงครับ
ต้องขอเล่าก่อนว่าจ๋าไม่ได้สนใจที่จะขายค่ะ แต่ว่าพี่ชายอะค่ะ ซื้อมาเพื่อให้อาหารปลามังกรที่บ้านค่ะ แล้วพอจ๋าเรียนจบจ๋ากลับมาอยู่บ้าน ก็เลยเหมือนว่าจ๋าต้องเป็นคนดูแลแมลงตรงนี้ต่อค่ะ แล้วเขาขยายพันธุ์กันเป็นจำนวนเยอะแล้วจ๋าก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโอกาสว่าเราก็สนใจขายไม่น่าก็เลยเริ่มลองขายตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านหลังเรียนจบค่ะ
ว่าแต่ว่าน้องจ๋าเป็นคนกลัวแมลงสาบไหมครับ
ส่วนตัวจ๋าเป็นคนที่กลัวแมลงสาบคนหนึ่งเลยค่ะ เห็นปุ๊บก็จะแบบอุ้ยแมลงสาบไม่เอาไม่เอา แล้วพอมาเจอแมลงสาบดูเบียค่ะ หนูเลยคือเขาไม่บินใส่เราเหมือนแมลงสาบบ้านค่ะ เขาไม่มีกลิ่น แล้วเขาก็มีความสะอาดมากกว่า แล้วไม่มีปีกไม่บินไต่ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมบนแผงไข่อย่างเดียวเลยค่ะ เราก็เลยผ่านความกลัวนั้นไปอะค่ะ ตอนนี้คือชินแล้วไม่กลัวแล้วค่ะ
แมลงสาบดูเบียเนี่ยเลี้ยงไว้เพื่ออะไรครับ
แมลงสาบดูเบียนะคะ ที่นิยมในปัจจุบันนะคะ คือเราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารสัตว์ประเภท exotic ค่ะ ซึ่งเขามีต้นกำเนิดจากแถวทวีปอเมริกากลางหรืออเมริกาใต้ค่ะ ลักษณะตัวเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวผู้และตัวเมียค่ะ ตัวผู้เนี่ยจะคล้ายแมลงสาบบ้านเรา แต่จะมีลักษณะที่ตัวใหญ่กว่าสีเข้มกว่า แล้วก็ไม่บินค่ะ ส่วนตัวเมียมีแต่โคนปีกค่ะ แล้วก็เป็นตัวอ้วนๆซึ่งในตัวเขาก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารเลยค่ะ เขาก็เลยนิยมใช้เป็นอาหารกัน
อยากทราบว่าแมลงสาบดูเบียต่างจากแมลงสาบบ้านทั่วไปยังไงบ้างครับ
คือแมลงสาบบ้านเราอะเราก็จะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาจะอยู่ตามท่อความสะอาดเขาก็จะไม่เท่าแมลงสาบดูเบียเพราะว่าแมลงสาบดูเบียส่วนมากเลยค่ะ ทุกคนเลี้ยงแบบระบบปิดซึ่งความสะอาดนี่คืออันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ช่วยเล่าถึงวิธีการเลี้ยงแมลงสาบดูเบียให้ฟังหน่อยครับ
การเลี้ยงนะคะ เราเลี้ยงในกล่องลังเหมือนลังผ้าลังพลาสติกทั่วไปเลยค่ะ เรามาเจาะรูระบายอากาศให้เขาเนาะเขาจะได้มีอากาศถ่ายเท เราเลี้ยงเขาในลังไข่ค่ะ เอาแผงไข่กระดาษวางเราเอาตัวเขาใส่ แล้วก็มีถาดน้ำถาดอาหาร เป็นถาดน้ำไม่ต้องสูงมากค่ะ เพราะว่าแมลงเขาว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าเขาตกลงไปเนี่ยเขาอาจจะตายได้ ส่วนอาหารกินง่ายมากค่ะ ผักผลไม้ในชีวิตประจำวันเรา ถ้าเรามีอะไรเราก็ให้เขากินได้ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกเราก็ให้เป็นอาหารน้องหมาน้องแมวอาหารเม็ดสำเร็จรูปรำข้าวไก่แบบนี้ได้หมดเลยค่ะ
ราคาล่ะครับแมลงสาบดูเบียเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตรงนี้เรทราคาที่เขาขายยกกิโลนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทถึง 1,500 บาทค่ะ ส่วนการขายเนี่ยแล้วแต่ของแต่ละคนเนี่ยตั้งราคาเลยของจ๋าก็จะมีหลักร้อยไม่เกิน 350 บาทที่ขายแบ่งเป็นกล่องๆเล็กๆอะค่ะ
น้องจ๋าทำการแบ่งขายยังไงบ้างครับ
50 กรัมของจ๋าที่แบ่งขายอะค่ะ จะเป็นตั้งแต่ไซส์จิ๋วๆที่เขาเพิ่งเกิดเลยค่ะ ดูเบียตัวเล็กอย่างเงี้ยจ๋าก็จะขาย 50 กรัม 250 บาทค่ะ แบบเป็นขีดก็จะมีหลายขนาดค่ะ เพราะว่าดูเบียเนี่ยเขาสามารถขายได้ทุกขนาดเลย ทุกช่วงวัยของเขาเลย ถ้าเป็นผสมเล็กไปถึงใหญ่จ๋าก็จะขายอยู่ที่ 189 บาทค่ะ ไม่เกิน 200 ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เฉพาะไซส์ไปก็ 250 บาท 350 บาทประมาณนี้ค่ะ ไม่เกินนี้ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเขาซื้อมาทำอะไรกันบ้างครับ
โอ้ลูกค้าจ๋ามีหลายประเภทมากเลย ถ้าลูกค้าส่วนมากเลยนะคะ ก็จะซื้อไปเป็นอาหารให้สัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็มีอีกบางประเภทค่ะ อย่างบางคนเขามาขอซื้อเพื่อทำการทดลองวิทยาศาสตร์ก็มีค่ะ บางคนขอซื้อเฉพาะตัวผู้ได้ไหม เอาไปถ่ายแบบถ่ายงานถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแมลงสาบดูเบียเขาไม่บินเนอะเราก็คล้ายกับแมลงสาบบ้านเรา การเอาไปประกอบฉากหรือว่าการถ่ายทำละครหรือโฆษณาอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกมากกว่า
สำหรับใครที่อยากจะซื้อแมลงสาบดูเบียนะครับผมไปเป็นอาหารสัตว์หรือว่าไปเป็นนายแบบถ่ายโฆษณานะครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ อยากเกิดเป็นแมลงสาบจัง อย่างน้อยก็ทำให้สาวๆกรี๊ดได้แฮ่ ตึงโป๊ะ